มกรากุมภามีนา มีนาเมษา
คนหล่อเนี่ย
ผ่านแล้ว
เอ้าผ่านแล้ววะเฮ็ดจั่งใดคือผ่าน
เฮ้ยทาแป้งสี่เที่ยพุ่นล่ะเนาะ บ่ใช่กระปุก
ทาสีเดียว
อย่าขยับแม่
เอาออกอีก มันติดหน้าโพดนั่นนะ เอาอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ต้องเว้าพร้อมเด้
ใส่ขวดไปเลยเด้อ แบ่งขวดไปเลย
จ้า ให้ 24,000
ธรรมดานี่คือสแกนไม่ผ่านนะ ต้องแบบ ต้องขาวขนาดเนี้ย โอ้โห กูนึกว่าแบบรีวิวครีม บ้าปะเนี่ย บ้าหรือเปล่า แล้วคือเสือกผ่านด้วยนะ เออ
อีแม่เอียง อัน มาอีโมหือ อีแม่หันหน้ามาฝั่งซ้ายหลายโพด บ่แม่น อีแม่หันหน้าเลยแม่ อีแม่บ่ได้เฮ็ดหน้าตรงๆ ได้ตอนเนี้ย เอาออกไป เอาเข้ามาทีละหน่อย เข้ามา นั่นละ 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 มึงนึงเนี่ย อันละ อันละ เอาไหม เข้าใกล้หน่อยนึง เออ อัน เออ โอ้ย เออ นั่นละ เออ
21 minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it.
อีหงุดหงิดว่ะ ทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
กูพยายามทุกวิถีทางแล้วจริงๆ กูว่าแหละประยุทธ์ ไอ้สัตว์ ไม่ไหวจริงๆว่ะ มึงช่วยกูเถอะ จริงๆ ไอ้ที่กูพยายามสามสี่รอบแล้วเนี่ย กับไอ้แอปเราชนะเนี่ย มึงชนะนะ แต่กูเนี่ย เริ่มจะไม่ชนะแล้ว จริงๆ กูขออีกครั้งหนึ่งนะ ให้กูเถอะ กูว่าล่ะ จริง ฝากถึงนะฝากถึงผู้บริหารแอปนะ ครับนะ กูเนี่ย ทำตามที่มึงบอกเนี่ยกรุณาขยับเนี่ยเห็นไหมบอกให้กูขยับกูก็ขยับ เนี่ยจมูกเนี่ยไอ้เหี้ยจมูกอยู่ตรงกล้องพอดีมึงบอกไม่เจอจมูกไอ้สัตว์มึงจะเอายังไงฮะหรือจมูกกูแบบเกิน หาไม่เจอไง ไอ้สัตว์ประมวลหน้าไม่ได้อย่างเงี้ยไอ้สัตว์ ฝากถึงผู้บริหารแอปนะ
เคยกด
มึงไปไปไป ไป
ไปหมดเวลาไปก่อนมาจำลาไว้
สแกนอะไรเนี่ยเราชนะหรืออะไร
แบตหมด
ฮะ สแกนเราชนะไง <laughs> สแกนไม่ผ่าน
มันไม่ได้มันไม่ผ่านนักทีหลายรอบแล้วเนี่ย เขาจะถามบอกกว่านี้ปะ
ไม่รู้
ถ่ายในนี้ดิ
เดี๋ยวก่อนดีครับมันกำลังครับ
ไม่ได้มันต้องเป็นสีฟ้าพ่อใกล้ๆถ้าอยากก้มเออนั่นสีฟ้านานๆ เฮ้ยค้างไว้นะค้างไว้ อ้าวหลุดเหรอ
ยังกำลัง
มันเป็นที่เน็ตด้วย
โอ้ได้ปะ
ได้ไหม
ไม่รู้
เมื่อกี้ค้างไปไหนอะ
หยุด
ฮัลโหล
ถามว่าไหมน้อง
จะได้ไม่ต้องไป
ขาวอีกไหม นวลนี่อย่างคุณยายอะ
เออต้องปัดแบบนั้นเปล่าวะ คอกๆอะ จริงเขาบอกว่าอะไรนะ
เล็บหน้าขาวแป้งเสือกได้
เออได้จริงๆอ่ะแต่วุ่นน่ะหยุดถ่ายได้จริงๆอ่ะ อะไรเงี้ย พ่อวุ่นอ่ะ เออหยุดทำไมอ่ะโอ้วุ่น
นี่หมายหน้าดำไม่ได้
ที่จะถ่ายให้เสร็จ
เอาแป้งมาทาเฉย